อยากให้ช่วยขยายความคำว่าก้าวข้ามพรมแดนประเทศไทยสู่อาเซียนหน่อย
ก็คือคุณภาพของการศึกษาของเราเนี่ย ภายในก็ยังต้องปรับปรุงพัฒนาอีกเยอะ ทีนี้ ถ้าเราจะ ก้าวเข้าไปร่วมใน ประชาคมอาเซียนเนี่ย มาตรฐานการศึกษาทักษะทางด้านภาษา ความเป็นเลิศทางด้านวิชาการการบริหารจัดการ จำเป็นที่จะต้องยกระดับ จากที่เป็นอยู่เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราขาดคือทักษะในการที่จะสื่อ สื่อวิชาชีพของเราสื่อความเป็นเลิศของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์เรื่อง แพทย์ฟันพยาบาล วิศวกรรมวิศวกร สถาปนิก แม้แต่นักบัญชี เขายอมรับว่ามาตรฐานการศึกษาไทยเนี่ยค่อนข้างจะสูง เมื่อเทียบกับคนอื่นในภูมิภาค แต่ว่า ความสามารถในการที่จะสื่อ ความสามารถในการที่จะถ่ายทอดและความสามารถในการที่จะอธิบาย ถ้าเป็นหมอก็ต้องพูดกับคนไข้ใช่ไหมฮะถ้าเป็นวิศวกรมันก็ต้องพูดกับ ผู้ว่าจ้างให้ไปออกแบบให้ไปสร้าง ให้ไปควบคุมการก่อสร้างสถาปนิกก็เหมือนกันนักบัญชีก็เหมือนกันเพราะฉะนั้น มาตรฐานต่างๆเนี่ย มันต้องเป็นที่ยอมรับกัน บางประเทศในบางเรื่องมาตรฐานก็สูงกว่าเรา ในบางเรื่องเราสูงกว่าเขาทำอย่างไรที่จะให้ปรับให้มันอยู่ในระดับที่รับกันได้อาจจะไม่เท่ากันทั้งหมดแต่รับกันได้แล้วก็หวังว่าเมื่อเข้าไปสู่ วิชาชีพต่างๆเหล่านั้นแล้วเนี่ยเรามีโอกาสได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ มาตรฐานทั้งหมดเนี่ยมัน สามารถที่จะ ยอมรับกันได้และก็ถ่ายเทกันได้และบุคลากรของเราเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนย้ายบนพื้นที่ของอาเซียนสิบประเทศหกร้อยล้านคนเนี่ยได้สะดวกขึ้น อาเซียนมันจะเปิดโอกาสให้ คนรุ่นใหม่ มีทางเลือกมากขึ้นในชีวิต มันก็น่าตื่นเต้น แต่ทางเลือกนั้นมันจะเปิดกว้างแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับความสามารถการเตรียมตัว และก็ผลผลิตของมหาลัยของสถาบันการศึกษา
แล้วการจะปรับตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยค่ะ ท่านคิดว่าคนไทยจำเป็นจะต้องเปิดโลกทัศน์เรื่องอะไรบ้างคะ
อันหนึ่งคืออันที่หนึ่งคือ คนไทย ไม่ ไม่สนใจที่จะไปทำงานนอกประเทศซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะตรรกะของประชาคมเนี่ยคือเปิดให้เราออกไปในขณะเดียวกันเราต้องเปิดให้เขาเข้ามา แต่คนไทยยังมีความรู้สึกว่าอยู่ภายในประเทศเนี่ยสะดวกสบายดีชอบอาหารไทยอยู่ใกล้ญาติใกล้ครอบครัวซึ่งมันเป็นค่านิยมแบบไทยๆแต่ว่า โอกาสต่างๆที่มันจะเปิดขึ้นเนี่ยมันท้าทายให้เราปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คนไทยอาจจะมีโอกาสไปทำงานในต่างประเทศมากขึ้น วันหยุดอาจจะกลับมาเยี่ยมบ้าน แต่ว่าชีวิตส่วนใหญ่ในการทำงานอยู่ในต่างประเทศ อันนี้มันยังไม่เกิดขึ้นคนไทยรีรอบริษัทใหญ่ๆที่เป็นบริษัทไทยเองบริษัทข้ามชาติไทยเนี่ยก็บ่นเรื่องนี้ หรือบริษัทข้ามชาติต่างประเทศที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยก็บ่นเรื่องนี้ว่าเทรนคนไทยถึงระดับที่จะไปเป็นตัวแทนระดับประเทศในภูมิภาคอื่นของโลกแต่คนไทยเลือกที่จะไม่ไป อยู่ที่นี่สะดวกสบายกว่า ไม่อยากดิ้นรนเอาเงินเดือนแค่นี้ไม่ต้องการที่จะเลื่อนเพิ่ม ตำแหน่งงานเหล่านี้มันถึงเป็นของคนอื่นแม้แต่ในองค์การสหประชาชาติโควต้าของคนไทย ไม่ใช่โควต้าที่ เหมาะสมกับจำนวนประชากรของคนไทย แต่เราก็ไม่อยากจะไป ไม่อยากจะเข้าไปทำงานในตำแหน่งต่างๆเหล่านั้น ส่วนใหญ่ที่คนไทยทำก็อยู่ตรงนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยคือเป็นเสมียน <laughs> เป็นพนักงานดูแล สถานที่เป็นช่างไฟช่างเทคนิคแต่เขาก็ถือว่านั่นคือจำนวน นั่นคือจำนวนโควต้าของคนไทยที่จะเข้าไปอยู่ในองค์การสหประชาชาติ แต่ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาเลือกระดับ professional เขาเลือกผู้บริหารเขาเลือกผู้ เชี่ยวชาญเขาเลือกหมอเขาเลือก คนที่ พูดง่ายที่มีวิชาชีพแต่ของเราไป ไปเต็มข้างล่างแต่ข้างบนเนี่ยโหว่ แต่เขานับหมดเพราะฉะนั้นตำแหน่งไหนที่คนไทย เข้าไปอยู่เนี่ยถือว่านั่นคือหนึ่ง ถ้าอยู่ร้อยคนก็ร้อยคนตำแหน่งไหนไม่เกี่ยวคนอื่นเขาอยู่ตำแหน่งสูง เพราะเขาพร้อมที่จะโยกย้ายไป ในพื้นที่ต่างๆของโลกอันนี้คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยน mentality เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ภายใน อันที่สองคือทักษะเรื่องภาษาคือเราเนี่ย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า shy เรื่องภาษาคืออายที่จะเรียนรู้อายที่จะแสดงออกอายที่จะพูดที่จะใช้ จะอยู่ในโลกกว้างมันต้องต้องกล้า มันต้องเอ่อ มันต้องกล้าเผชิญต้องกล้าใช้และกล้าโต้เถียงกล้าโต้วาทีกล้าดีเบต กล้านำเสนอและกล้าที่จะปกป้องสิ่งที่เรานำเสนอมิฉะนั้นทุกอย่างที่คนไทยคิดที่คนไทยนำเสนอเนี่ยจะไม่มีใครรับเป็นวาระของ ประชาคมหรือวาระของโลกเหตุผลเพราะไม่มีใครออกไปนำเสนอไม่มีใครออกไป defend ไม่มีใครออกไปอธิบาย คนไทยจะต้องเรียนรู้เรื่องทักษะในการสื่อสารภาษาต่างประเทศมากขึ้น แล้วก็ การศึกษาก็ต้องเตรียมคนเพื่อโลกกว้างขึ้น อย่างเช่นสงขลานครินทร์เนี่ยมีกี่สาขาวิชาการ มีนักการทูตในกรุงเทพมหานครลงมากลับไปด้วยความประทับใจ ว่ามีความเป็นเลิศอยู่หลายด้าน ปัญหาคือเมื่อผลิตออกมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะเป็นเลิศเฉพาะในประเทศไทย หรือสามารถที่จะเป็นเลิศในอาเซียนได้ด้วยหรือสามารถที่จะเป็นเลิศในโลกกว้างได้ด้วยอันนั้นน่ะ คือสิ่งที่สิ่งที่ต้องต้องคิดต้องทำนี้พ่อแม่ครูอาจารย์ก็ต้อง ปรับวิสัยทัศน์ของตัวเองว่าต่อไปนี้เราสอนลูกสอนเด็กผลิตนักศึกษาผลิต นักวิชาชีพ เพื่อตลาด ทั้งโลก ที่จริงเหมือนกับ ซี พี คิดอะ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์เขาคิดว่าอาหารทุกชนิดที่เขาผลิตเขาผลิตเพื่อโลกไม่ใช่ผลิตเพื่อประเทศไทย เพียงแต่ว่าประเทศไทยคือส่วนหนึ่งของโลกนั้นประเทศไทย
ได้ไปก่อน
ประเทศไทยได้ได้ชิมก่อนแต่ว่าเขาผลิตเพื่อตลาดโลก ต่อไปนี้สถาบันการศึกษาของเราก็ต้องคิดอย่างนั้นว่าสอนแพทย์เพื่อออกไปทำงานในตลาดอาเซียนในตลาดโลก ผลิตนักวิศวกรรมวิศวกรเพื่อที่จะออกไปทำงานแข่งขันหาความเป็นเลิศในตลาดโลก ถ้าไม่เปลี่ยนตรงนี้เราก็จะหยุดอยู่แค่นี้ครับ แล้วกระแสต่างๆมันจะผ่านเราไป โดยที่เราตามเขาไม่ทันแล้วก็จะถูกทิ้ง และทีเนี้ย เราก็จะเสียใจทีหลัง
ค่ะแล้วสำหรับการออกไปสู่ตลาดอาเซียนเนี่ยค่ะนอกจากภาษาแล้วเรายังจำเป็นจะต้องมีความรู้ด้านการเมืองวัฒนธรรมหรือว่าประวัติศาสตร์อื่นๆด้วยไหมคะ
การที่จะไปอยู่ร่วมกับคนอื่นนี่แน่นอนนะต้องเข้าใจภาษาเขาต้องเข้าใจ วัฒนธรรมเขาต้องเข้าใจค่านิยมเขาอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ จะเอาจะผลิตเบคอนไปขายตลาดอินโดนีเซียนะยากหน่อย นึกออกไหมเพราะฉะนั้น มันต้องรู้ว่าอะไรเป็นตาบู อะไรเป็นสิ่งที่เขานิยมอะไรเป็นสิ่งที่เขารับได้ อะไรเป็นสิ่งที่ ไม่ต้องไปพูดถึงเลยสำหรับเขาเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็ต้องเข้าใจนั้นภาษาวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ ค่านิยมต่างๆเรียนรู้เพื่อเราจะได้เข้าใจเขามากขึ้นแล้วก็ ทำทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ร่วมกับเขาได้ราบรื่นขึ้นต้องไปอยู่กับเขาต้องไปอาศัยเขา ก็นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าสถาบันการศึกษาทุกแห่งจะต้องตระหนัก ว่าภารกิจมันเปลี่ยนไปแล้วมันกว้างกว่าเก่า มันลึกกว่าเก่า และมันท้าทายกว่าเก่ามาก อยู่เหมือนเดิม business as usual คือทำเหมือนกับที่เคยทำมานั้นไม่ได้แล้ว ต้องปรับเปลี่ยนเกียร์ ผมใช้คำว่าเปลี่ยนเกียร์ สมัยก่อนมันมีเกียร์เนี่ย เกียร์หนึ่งเกียร์สองก็ไม่ทันแล้ว ยิ่งเกียร์ว่างยิ่งเสร็จ ต้องขึ้นไปสี่ห้าหกเพราะคนอื่นเขาวิ่งเราเดินไม่ได้ ต้อง ไล่ให้ทันตามให้